啊，有社会来，让出现这个长寿会，咱有规定在每月到这个月尾有举行莲花主唱会一次。今年今本月是个这个莲花会是到这个今日30号。
93
时间咧过着非常美，一日过一日，一个月过一个月。咱老我年岁有了，有今日这个日子啦，那个来纪念，觉得了非常清新欢喜。
อันนี้พอแปลได้
咱长寿会起初是有32天吼，ทีแรกมี32คนเนาะ
ค่ะ
只会大家来在20日啊，
จะมี
因为个老的你老，个你，所以初少，啊，好像要到有机会就用这个位置，呀，莲花去创会友，祝大家身体健康。แล้ว咱今年咧，会这本月五到当转啊，到遮来，来共享天伦之乐，啊，所以咧，我今日我使使就来哩，我佮海南台北海南同乡会理事长
เออ
周先生，
มาก่อนมาก่อน
伊使来偌济，我就到。
อ้าวเจ้าภาพต้องมาก่อนอยู่แล้ว
我这今这个做拍啊，做主持来欢迎咱创起会友，这个时候我就让他欢喜到，毋知爱打是要话啊，咱就足创起
เออ พูดไปตั้งเยอะ
会员
นี่พูด
啊，来会友，
นี่พูดน้อยนะ
人人啊身体健康，万事合祥，生意如如何？谢谢，完了。
นี่ขนาดเจาะสมองนะ ไม่เจาะจะขนาดไหนเนี่ย
เซียนตรงเนี่ย
เยี่ยมเลย
<coughs> ได้คุยเมื่อกี้ท่านก็เท้าความถึงความเป็นมาของจิรายุสโมสร เพราะว่าก่อกำเนิดขึ้นมาแล้วพวกเราแต่ละเดือนก็ได้โอกาสมาสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกระชับไมตรีจิตมิตรภาพด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ ท่านเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง และในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ รู้สึกว่ามีความอิ่มเอมเปรมใจที่แต่ละเดือนได้มีโอกาสมาสังสรรค์กับสมาชิกทั้งหลายนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจท่านตลอดมา ถึงแม้ว่าสุขภาพช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีบ้างนะครับเกี่ยวกับต้องไปเจาะสมอง แล้วก็จน ต้องพักฟื้นช่วงใหญ่ทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังระลึกนึกถึงสมาชิกทุกท่านอยู่ตลอด งั้นในค่ำวันนี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน กับสมาชิกอีก5ท่านด้วยกันรวมเป็น6คนเนี่ย ท่านก็ถือโอกาสนี้ อำนวยพรนะครับ ท่านพูดยาวนะ ผมคงสรุปไม่ได้ ว่าคำพรที่ท่านให้นี่โอ้มีรายละเอียดลึกซึ้งมากเลยนะครับ ก็ โดยสรุปแล้วก็คือท่านได้มอบพรอันประเสริฐให้กับ เจ้าของวันเกิดและสมาชิกจิรายุทุกๆท่าน ก็ขอให้ท่านได้รับความอิ่มเอมเปรมใจจากท่านทอง ไปโดยทั่วหน้ากันนะครับ ผม ขอเป็นตัวแทน ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาทั้ง6ท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเลยที่กรุณาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่าน ได้รับพรตอบสนองเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับ อย่างที่เฮียทองพูดให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีความสุขมากๆตลอดไป
เอาเลยปัดเลย
นี่
ฝากผู้อาวุโสฝากผู้อาวุโส
ลม
โย